ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาทำช็อกโกแลตพิตาชิโอเค้กอะไรประมาณนี้เนาะ เราใช้แป้งแบบแป้งสำเร็จของเค้กเนาะ เป็นรสช็อกโกแลตจ้ะ จ้ะ เราก็เทใส่จานผสมลงไปเลยจ้ะ จากนั้นก็มาตอกไข่สามฟองจ้ะ ตามที่ส่วนผสมของข้างซองเนาะ เขาจะมีบอกข้างกล่องอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันจ้ะ ใส่น้ำลงไป ทีนี้เราก็จะตีคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เนื้อเขาเนียนๆเลยจ้ะ พอเนื้อเนียนตามต้องการเนาะ เทใส่ภาชนะที่เราจะเอาไปอบจ้ะ อันนี้เราเทใส่ถาดลงไปแล้วเนาะ ส่วนที่เหลือเราก็เทใส่ถ้วยจ้ะ เปิดเตาอบไปแล้วเนาะ ลูกเรียกแม่แม่เตาอบแม่เป็นอะไร <laughs> มันไม่ร้อน สงสัยจะเสียแล้ว แล้วก็เลยเราเปลี่ยนมาใช้หม้ออบลมร้อนจ้ะ จ้ะ รอเค้กให้สุกเนาะตอนนี้ จากนั้นเราก็มาหักเส้นคานาฟานะจ๊ะ หัก หักให้เขาเป็นเล็กๆๆๆเนาะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่เนยลงไป เอาไปผัด ผัดให้กรอบเลยจ้ะ จากนั้นก็พักไว้ อันนี้เป็นพิตาชิโอสเปรดเนาะ เป็นซอส เอามาทาแบบเหมือนทาขนมปังทานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็จะเอาใส่ลงไปจ้ะ ใส่พิตาชิโอซอสลงไปเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็พักไว้ก่อนจ้ะ จ้ะ เค้กที่เราอบเสร็จเนาะ เราก็แค่ออกจากพิมพ์จ้ะ อันนี้เรารีบร้อนไปหน่อย เค้กเขายังไม่ได้เย็นเท่าไหร่เนาะ ต้องรอให้เค้กเขาเย็นแล้วเขาจะร่อนออกมาเนาะ จ้ะ เราก็แบ่งเป็นสองชิ้นเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่พิตาชิโอกับ เอ่อ คานาฟาที่เราทำไว้อะจ้ะ ใส่แบบใส่เป็นไส้ข้างในเนาะ จ้ะ ประมาณนี้ ใส่ไปให้เต็มกับชิ้นเค้กของเราอะจ้ะ
นี่เราก็จะเกลี่ยเกลี่ยให้เข้ากันประมาณนี้เลยเนาะ
ค่ะ พอเต็มชิ้นเค้กแล้วเนาะเราก็จะเอาอีกชิ้นหนึ่งที่เราตัดไว้ที่แบ่งครึ่งไว้นะคะ
ให้ทั่วๆเลยค่ะ
เอามาวางไว้ข้างบนจ้ะ เอามาวางทับข้างบนแบบนี้เลย เค้กอาจจะหน้าไม่สวยไปหน่อยแต่เราทำทานเองเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะ แชร์ประสบการณ์สำหรับทำเค้กพิตาชิโอ <laughs> จากนั้นเราก็ไป เขาเรียก ไปละลายค่ะ ละลายช็อกโกแลตเนาะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็เทราดใส่ไปเลยจ้ะ ราดหน้าเค้กไปเลยจ้ะ นะพอเราราดเสร็จเต็มเค้กเราก็ปัดปาดให้หน้าเขาเรียบๆอะไรแบบนี้เนาะ ก็ดูสวยงามจ้ะ ภูมิใจนะเนี่ยลูกสาวเป็นคนทำ น้องชอบทำเค้กทำอาหารอะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่เดี๋ยวให้ดู layer นี่เป็นชั้นแบบนี้ สุดยอดเลย จ้ะ wrap ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นจ้ะ
จ้ะ เค้กนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันจ้ะ อันนี้เราก็ทำธรรมดาแบบนี้เลยจ้ะ เอาไว้ ดื่มชา ดื่มอะไร กาแฟ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้เนาะ หลังจาก <laughs> หลังจากพิตาชิโอหมดนะ <laughs> ไปจ้ะ
จ้ะไม่ต้องรอช้าเค้กเซ็ตตัวไปจ้าตัด
จ้ะ ว้าว แม่รอจานแล้ว <laughs> มา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อื้อหือ เป็นไงล่ะ โอ้โห ไส้น่ากินจังเลยอ่ะ ชิม เหลือแค่นี้จ้ะ น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว <laughs> มาชัลลา มาชัลลา อร่อย อืม อร่อยอ่ะ จ้ะ จะบอกว่าอร่อยมาก ยิ่งถ้าได้กินกับกาแฟดำ ชาอะไรแบบนี้เนาะ โอ้โห ที่นี่เขาจะนิยมกันเลยแหละ อร่อยมากๆเลยจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามะ บ๊ายบาย